รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
ไลฟ์สไตล์บายรัชนีค่ะ
นี่ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่กุยบุรี
ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์
โอ
นะครั้บมาชิมอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆดูข้างหลังก็เป็นรีสอร์ทสวยเลย
ค่ะ ใช่รีสอร์ทที่นี่สวยมาก
นะครับ ครับผม
But I wanna go home. Mm. Maybe surrounded.
วันนี้นะครับเราก็จะมาชิมอาหารกันแบบริมทะเลเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเชฟเอกนะครับ
ๆค่ะ เชฟเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟเอกเป็นเชฟของห้องอาหาร The Traveler นะครับอยู่ที่โรงแรมวาติการีโซวิลล่า
ครับ
กุยบุรี วันนี้มีอะไรมาแนะนำบ้างครับ
อาหารเมนูพื้นบ้านนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เพื่อสุขภาพ อันนี้ก็คือ ยำผักชะครามกุ้งสด
Three little birds sat on my window. And they told me I
ยำผักชะคราม
กุ้งสดฮะ
ผมไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ก็คือผักชะ
ผักชะคราม
ผักชะครามนี่เป็นผักพื้นบ้านของที่กุยบุรีเนี่ยฮะก็คือ
อ๋อ
อ๋อ
มีอยู่ทั่วไป แล้วอันนี้คือทางเราก็ปลูกเอง
อ๋อชะครามนี่ปลูกเอง
ทางเราปลูกเอง
ครับ
ด้วย
เลย
ผมก็คือปลอดภัยแน่นอน
อืมแล้วก็เป็นผักพื้นบ้านด้วย
ครับ
Another aeroplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home. I've got to go home. Let me go home. I'm just too far from where you are. I gotta go home.
เสร็จแล้วครับเมนูยำผักชะครามนะครับกุ้งสดนะครับ
อร่อยดีครับไม่ไม่ฉุนด้วยไม่ค่อยมีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นนะฮะ
มันมัน
อืม
อร่อยมาก
อ่ะเมนูต่อไปเลยครับ
ต่อไปคือเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเมี่ยงปลากระพงเมี่ยงปลากระพงทอดกรอบ
เมี่ยงปลากระพงทอด
Three little birds sat on my window. And they told me I don't need to worry.
เมนูนี้คือปลากระพงเมี่ยงปลากระพงทอดกรอบนะครับ
Sweet little girls.
อร่อยอีกแล้ว
เมี่ยงจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
วันนี้นะครับก็ได้ชิมอาหารอร่อยๆนะครับจากเชฟเอกนะครับ
อร่อยมากค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับจากร้านอาหาร The Traveler นะครับ
ค่ะ
นะโรงแรมวัติการิโซวิลล่า
ค่ะ
กุยบุรีนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับก็หมดเวลาแต่ยังไม่ไปไหนเพราะว่า
ใช่ ยังไม่ไปไหน
พรุ่งนี้เนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปชมห้องพักสวยๆของที่นี่
โอ้โห แล้วท่านผู้ชมจะติดใจ
นะ จะติดใจน่ารัก
ใช่ค่ะ น่ารักมาก
ไม่ใหญ่มากแต่น่ารักลงตัว
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัท นีโอไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ค่ะ แล้วก็ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านคุณถิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับและโรงแรมวัติการีโซวิลล่ากุยบุรีครับสำหรับวันนี้เราสามคนทั้งพาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ